มีช็อกโกแลตชีสอะ เห็นลมไหม นี่ต้น
น่ากินเลยเซ่
เหลือง เจเจอย่าหายใจแรงนะ
ทำไมอ่ะ อะไรของเธอ
อย่างเตาถ่านแบบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
พบกับช่อง
เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ
เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ทุ่งนะคะทุกคนกับลมหนาว
พี่ค่ะมาเป็นผู้สาวเกาหลีเลย
<laughs> หนาวมากเลยนะคะทุกคน อยู่ที่14 องศาแล้วนะคะที่นี่ วันนี้มาทำอะไรกัน
มันนี่กะมานั่งเก่าจ้ะ แม่ เล่นอยู่นะจ้ะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเบิ่งเด้อเดี๋ยว นี่จ้ะพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยค่ะ มาตากแดดอยู่หน้าได้จ้ะนี่เห็นบ่ นี่ก็มองเก็บเฟี้ยงเขาค่ะ เพิ่งได้ 40% อันนี้ก็คือเจโซของเราเอง
หนาวมากเลยนะจ๊ะ กำลัง
วันนี้ก็สิพามากินย่างหมูเนาะ นี่ค่ะ มือวานอันดับหนึ่งย่างหมู นี่สิพามาเบิ่งหมูของเขา เตรียมมาแล้วจ้ะ หมูย่าง ไอศครีมค่ะ จะมาท้าลมหนาว
อยู่ที่โลนะจ๊ะ มีไอติมนะจ๊ะ
แซ่บ กินไอติมตอนหนาวๆแซ่บหลาย มาเด้อกินไอติมน้ำกัด
ค่ะลมหนาว ยั่ว ฟิน มีช็อกโกแลตชีสอะ เห็นลมไหม ลมโคตรหนาว
คำยังไง
ของหวาน กินก่อนของข้าว ทฤษฎีเราเองค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังรอหมูยอ นะคะ ทั้งลมทั้งควัน
<laughs> อยู่น้ำกันนี่แหละ
กินผิงไฟอันแดดฮ้อนๆค่ะ
ลมหนาวนะคะ น่าจะฟินนะคะ ตอนนี้พร้อมจะคีบแล้วนะคะ
เรามารับลมหนาวกันที่ปลายนาของเราเอง ยังบ่ทันได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนเลย หน้าหนาวปีนี้ ยังไม่ได้พาออกเลาะเลย
ออกแล้วเด็ก นานี่
<laughs> มารับลมหนาวกันที่นา เด้อ โอ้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 
อืม
แต่แซ่บบ่ อี
นี่ต้นเนี่ย
น่ากินเลยสิ
เหลือง เจ๊เจ๊อย่าหายใจแรงนะ
ทำไมอะ <laughs> อะไรของเธอ
<laughs> หมูจะปิว
หมูจะปิวเข้าปากหล่อนใช่ไหม
อุ้ยผม โอ้โอ้ หมูเขาอย่างตอน ทอยักษ์นะเห็นวะ ตอนยางไง เป็นตาแสบค่ะ
เอากินได้แล้วนะเอา กินได้แล้ว
เอาตอนแหมๆ อันนี้แหมๆเพราะเป็นมะเร็งนะคะ <laughs> เอาลงอีกไหม
เอา
ความน้ำจิ้ม บู หมูนี้ เพื่อโซนะคะ ว้าย ผม นี่ค่ะ ฟินมาก ร่มหนาวหนาว ย่างหมู กินกับน้ำจิ้ม เด็ดมาก
ปิน
เด็ดดู
ลงมือแล้วนะคะ ให้มันเซาห่อนก่อน นี่ค่ะ ย่างไว้ก่อน ยั่วๆยั่วๆ อุ้ยใหม่วะนี่หมู อ๋อ
<laughs> คือผดผด บ่ไหม้ ไหม้น้ำมัน ย่างเตาถ่าน เตาถ่านแบบ เมนูนี้ให้สามผ่าน
สำหรับคลิปนี้ก็สินั่งย่างหมูตากแดดต่อไปค่ะ
แล้วก็สิกินไปนำจั่งซี้
ก็ดีเด้อจ้ะ สำหรับอันย่างหมูมื้อนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮาที่ได้กินหมูสามชั้น ก็จั่งใดเพื่อนๆที่ว่าทำงานกันก็อย่าลืมไปหาความสุขใส่เจ้าของเด้อจ้า ยามซ้ำมีแบบมีโอกาสและมีเวลาก็หาเวลาว่างๆ แบบว่าไปพักผ่อนจิตใจสงบสงบ หม่องใดมีความสุขก็พากันไปเด้อจ้าเด้อ
ส่วนอันนี้ก็ความสุขของเฮาเด้อค่ะ ย่างหมูค่ะ ตากแดด ฟินเฟอร์
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ